กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ต่อวันนี้มาบำเพ็ญ ชื่อที่ไม่เคยบอกเลยพี่ แหม่มมหาชัยค่ะ ชื่อจริงชื่อนางสาวอาภรณ์ดิษฐบุตรชื่อทางธรรมศิลป์ร่มเย็นค่ะอายุ69ปีค่ะก็เป็นจิต อาสาสวนป่านาบุญ9แล้วก็จิตอาสาภาคกลางค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็ได้มาสอบใช่ไหมคะ มาแสดงสภาวธรรมนะคะวันนี้เพิ่งจะสดๆร้อนๆเลย เมื่อวานนี้ เป็นวันพระนะคะแล้วก็ที่บ้านน่ะที่สมุทรสาครฝนตกมากเลย พี่แอมตอนนี้พี่แอมทำสวนไงพี่แอมจะคุยให้ฟังว่าพี่แอมเก็บผักบุ้งนะคะพี่แล้วเก็บผักบุ้งคราวนี้ก็เก็บผักบุ้งเหมือนกัน อะไรล่ะ ฝนมันตกไงแล้วเสร็จแล้ว รถเราเนี่ยมัน ก็เสียมันก็ไม่รู้จะไปเก็บผักบุ้งยังไงก็นั่งคิดเหมือนกันแบบใจก็คิดนะอยากจะไปเก็บมากเลยแล้วก็ทำยังไงดีนะก็จะบอกเล็กเขาก็เกรงใจเขาเพราะว่า มัน เขาเสียเวลาเขาอะค่ะก็พอดีว่าเมื่อวานเนี่ยก็ไป เขาเรียกว่าแบ่งปันก็ทำอาหารแบ่งปันกันที่บ้านเล็ก เสร็จแล้วบังเอิญป้าอุ๋ยมาพอดีเลยป้าอุ๋ยมาแหม นึกในใจนะว่า ต้องชวนป้าอุ๋ยไปเก็บผักบุ้งแต่ครั้นี้จะทำยังไงรถก็ไม่มีรถมันเสียไงคะเรารถไปทำยังไงดีนะก็เกิน บอกเล็ก ไปส่งหน่อยได้ไหม <laughs> แล้วเดี๋ยวไปเก็บก่อนแล้วก็เดี๋ยวพอเก็บเสร็จเนี่ยก็ให้ไปรับ <laughs> นี่แต่เล็กเขาก็คือเขาเห็นว่าเราเนี่ยจะเอามาบำเพ็ญที่สวนสามไงคะ เขาก็เลย เต็มใจที่ จะมาส่งให้ก็มันเหมือนกับ ได้ดั่งใจได้ดั่งกิเลสที่คิดไว้เลยแต่มันสนุกมากเลยค่ะทำไปเนี่ยมันไม่มีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยไงเพราะว่ามันเห็นผักบุ้งโอ้โหมันออกแล้ว เรามีความรู้สึกว่า มันได้แบ่งปันแล้วมันก็ได้ ทำให้คนอื่น เราได้มาบำเพ็ญบุญไงคะแต่ว่ามันกิเลสของเราก็แบบมันได้ดั่งใจนะแต่พี่อ๋อมยังมีอีกนะ มีสายบัวที่ในคลองนี่ยังไม่ได้ไปกระโจนลงน้ำนะคะ <laughs> กำลังทำเรืออยู่ เดี๋ยวถ้าเรือเสร็จนะพี่อ๋อมทำเรือขวดใช้ขวดใช้อะไรล่ะ ขวดเปล่านะคะมาต่อทำเป็นเรือแต่ว่ามันยังไม่เสร็จไงแต่บัวเนี่ยมันเพิ่งออกได้ ไม่มากประมาณสัก10 กว่าดอก ก็เลยยังไม่ได้เอามาให้แต่คาดว่านะคะว่า คงไม่นานละค่ะได้คงจะเยอะเต็มคลองแน่เลยก็ อันนี้เป็นกิเลสที่ได้ดั่งใจ <laughs> ได้ดั่งใจมันอาจจะเป็นกุศลก็ได้นะคะใช่ไหมคะคุณนิดหน่อย
ใช่
<laughs> ก็มีเท่านี้ค่ะที่จะเล่าให้ฟัง
ค่ะตรงกิเลสน่ะพี่แหม่มมันมีกิเลสตัณหาที่ชื่อวิภวตัณหานะ วิภวตัณหานี่เป็นกิเลสที่เรายกให้ว่าเป็นกิเลสดีค่ะ ตัณหาอุดมการณ์ต่างๆที่เรียกว่าตัณหาอุดมการณ์น่ะนะคะพี่แหม่มปรารถนาดีไงพี่แหม่มตั้งใจดีว่าจะทำสิ่งนี้ ตรงนี้ก็เป็นกิเลสที่เราจะ อาศัยนะคะอาศัยที่จะทำให้มีฉันทะในการที่จะไปทำใช่ไหม พี่แหม่มมีฉันทะมีความยินดีเต็มใจมีความเพียรที่จะไปทำเลยแหละเพราะว่ามีแรงจากตัวนี้ค่ะจากวิภวตัณหาตัวนี้เพียงแค่ว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ดังความอยากนี้เนี่ย พี่แหม่มไม่ทุกข์ใจ ตรงนี้ก็คือมันไม่ใช่กิเลสที่ต้องทิ้งไปนะคะ มันคือตัวที่เราจะไม่งั้นเราก็จะไม่มีตัวที่จะมาไต่ตองคิดทำกุศลใช่ไหมคะ เพราะว่านี่คืออยากทำกุศลแล้วก็วางแผนที่จะทำกุศลใช่ไหมความอยากของพี่แหม่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จิตปรารถนาดีตรงนี้แหละที่ทำให้ วิบากดีมา เขาก็จะส่งผลให้ราบรื่นใช่ไหมพี่แหม่มก็จะได้ดังใจตัวนั้นแต่จริงๆมันเป็นความที่เราจะยินดีได้กับกุศลแสดงว่าทั้งกุศลของเรากุศลของพี่เล็กกุศลของคนที่จะได้รับประโยชน์จากที่พี่แหม่มจะทำเนี่ยที่จะได้รับประทานผักบุ้งกันเนี่ย คือทุกคนมีกุศลรวมกันพลังกุศลเหล่านั้นแหละพลังกุศลดี ไม่ใช่อกุศลและพลังกุศลที่เป็นกุศลที่มีวิบากดีมาสังเคราะห์ให้สิ่งที่ปรารถนาของพี่แหม่มนั้นสำเร็จ พี่แหม่มก็ยินดีนะคะพี่แหม่มก็ยินดีกับสิ่งที่พี่แหม่มคิดตรงนี้มันเป็นเรื่องดีอยู่แล้วไม่ใช่กิเลสที่ต้องทิ้งไปนะคะ ตรงนี้แหละเป็นจุดที่พวกเราจะได้มาบำเพ็ญเพียรไม่งั้นมันจะนึกไม่ออกเลยนะว่าจะทำอะไรใช่ไหมคะ
ใช่
จะอยากให้เกิดดีอะไรแล้วมันก็จะไม่มีอิทธิบาทไม่มีความ ยินดีเต็มใจที่จะไปทำ ไม่มีความเพียรที่จะทำ หาวิธีการก็มีการไต่ตองหาวิธีการด้วยนะตอนนี้พี่แหม่มก็ไต่ตองหาวิธีการที่จะได้
ใช่
ผลผลิตมากำลังต่อเรืออย่างเงี้ย นี่ก็คือส่วนที่เริ่มต้นมาจากความอยากของพี่แหม่มที่เป็นอยากที่ดีค่ะ อยากเก็บผลผลิตมาให้หมู่ใช่ไหมคะ นี่เป็นเรื่องที่ดีอนุโมทนากับพี่แหม่มนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ได้ดั่งใจนี่ก็เพื่อนก็ได้ประโยชน์ด้วยค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะได้ดั่งใจมากเลย <laughs> เดี๋ยวก็
ค่ะ เพียงแค่
ได้ดั่งใจบ่อยๆมากจะว่าเป็นความเคยชินที่ว่า มันจะสมใจมากไปหรือเปล่า
ตัวนี้แหละค่ะเป็นโจทย์ที่ดีเลยถ้าเรา ปรารถนาดีแล้วก็มันได้ดั่งใจอยู่นี่ก็คือตรงนี้เราก็ยินดีกับกุศลนั้นใช่ไหมคะแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ถ้ามันมีอุปสรรคนะคะ ถ้ามันมีอุปสรรคนั่นแหละพี่แหม่มก็ได้โจทย์ที่ดีอีกอันนึงก็คือเราล้างความอยากนั้นได้ไหมตอนนั้นมันจะเป็นอีก คืออีกบทเรียนหนึ่งที่เราจะได้เรียนรู้มันอาจจะไม่ได้มีวิบากดีแบบนี้ตลอดใช่ไหมคะ มันก็จะมีอุปสรรคได้บ้างแต่เราจะล้างได้ไหมถ้าเราล้างได้พี่แหม่มก็ผ่านอีก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ผ่านว่าโอ้มันไม่ได้เราก็มีเหตุมาขวางนะ
ก็
เราก็กล้าที่จะไม่ได้ดังใจหมายเราก็ได้กล้าที่จะทำดีนั้นไม่ได้อะมันทำดีไม่ได้เพราะว่ามันมีอุปสรรคอย่างยิ่งใหญ่เลยมาขวางเราฝ่าไปไม่ได้เราก็ยินดีได้พี่แหม่มก็สอบผ่าน
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นดีทั้งสองอย่างเลยค่ะได้ดั่งใจก็ดี ดีที่ เราก็อนุโมทนากับกุศลที่ออกฤทธิ์ของทุกคนนะคะมาสังเคราะห์กัน แล้วก็ถ้าไม่ได้พี่แหม่มก็ได้โจทย์ที่จะฝึก ว่าเราจะกล้าที่จะไม่ได้ดังใจหมายตัวนี้ได้ไหมปัดสิ่งที่ดีไม่เกิดเนี่ยเรากล้าที่จะให้สิ่งที่ดีไม่เกิดได้ไหมค่ะ
ฝึกใจฝึกใจ ฝึกใจให้ได้
ใช่ค่ะ แต่ดีทั้งสองอย่างเลยมีสวนเนี่ยมีสวนนี้ไว้ปฏิบัติธรรมแบบนี้ ได้ทั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผลผลิตรูปและก็นาม
ก็ที่ ตอนนี้ก็ปฏิบัติคือวางใจคือถ้า คือตอนนี้หญ้าเยอะมากเลยค่ะก็รอเครื่องตัดหญ้าจากอาจารย์ก็ตอนนี้หญ้ามันก็เยอะแยะเลยก็วางใจก็เดี๋ยวหญ้าเยอะเดี๋ยวเราก็เป็นปุ๋ยอย่างที่อาจารย์ว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ทำเท่าที่ทำได้ก็ไปทุก ไปบำเพ็ญได้โดยที่เราก็วางเลยมันจะเป็นยังไงก็ไม่ต้องทุกข์กับมัน
ค่ะ ช่วงรอหญ้า รอเครื่องตัดหญ้า เราก็วางใจได้อ๋อหญ้าขึ้นมาเยอะๆเลยนะ เดี๋ยวเครื่องตัดหญ้ามาเราจะได้ปุ๋ยเยอะใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ได้ค่ะ
ก็ดีอีกค่ะ ค่ะอนุโมทนากับพี่แหม่มค่ะและยินดีกับสวน
ค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
ยินดีกับสวนพี่แหม่มนะ
อ่ะ อยู่จังหวัดอะไรนะคะ
อยู่จังหวัดสมุทรสาครค่ะมาเที่ยวได้นะคะตอนนี้บัวกำลังจะออกเยอะเลยตอนนี้10 กว่าดอกแล้วค่ะ
โอ้ โอ้จะไปกินแกงบัว
กำลังขุดกำลังผุดผุดผุดขึ้นมาเยอะมากเลย เอามาโยนไว้รู้สึกว่าเป็นทุกกอเลยนะคะแต่ว่ามันก็เริ่มมีดอกค่อยๆประมาณแค่เดือนกว่าๆเองนะที่เอามาลง ตอนนี้แล้วยิ่งฝนตกนะคะน้ำมันจะเยอะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เร่งทำเรืออยู่ แต่ก็ออกนอกบ้านแทบทุกวันไม่ค่อยได้หยุด
นี่สวนนี้ดีมากเลยนะคะพี่แหม่มเมื่อก่อน
ค่ะ
พอมีสวนเนี่ย พี่แหม่มมีเรื่องมาส่งการบ้านอย่างหนึ่ง <laughs>
เนี่ยพี่
แล้วพวกเราก็เห็นความเบิกบานที่พี่แหม่มมีกิจกรรมทำที่สวน แล้วก็มีเรื่องเล่าของสวนเนี่ยซึ่งมาเชื่อมร้อยกับพี่น้องพี่น้องเราก็ได้รับผลผลิตจากสวนพี่แหม่มมารับประทานกันด้วยนะคะได้รับ
ก็ใครๆยังบอกว่า เนี่ยยังน้องๆบอกว่าโอ้ยพี่แอมคุยอ่ะคุยมากเลยคุยจนคนอื่นก็เบื่อแล้ว <laughs> แต่พี่แอมไม่เคยส่งการบ้านไง คุยให้ฟังว่าโอ้มันดีนะยอดผักบุ้งมันอุ้ยมันสนุกมากเลยมันแต่รู้สึกว่าทำแล้วมันไม่รู้สึกเหนื่อยอะค่ะมันก็มีความสุขดีนะเราก็เก็บแจกคนนู้นแจกคนนี้ไม่มีที่ จะ เหมือนกับว่าไม่มีค่ายเราก็จับแจกชาวบ้านเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความสุขดี
มีคนขอพันบัวด้วยค่ะ อยากไปขอบัวพี่แหม่มมาทำพันบ้างได้ไหมคะนี่คุณรัชกรกุลเสวต
อ๋อ คือ
ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนนะคะ
พี่แหม่มก็เอามาจากสวนเก้านะคะแต่ตอนเนี้ยที่บัวที่สวนพี่แหม่มเนี่ย คล้ายๆว่ามันเพิ่งจะแตกมันยังไม่เป็นกอใหญ่มันคล้ายๆต้นมันยังไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าจะลงเนี่ย มันก็น้ำมันก็จะลึกพอสมควรพี่แหม่มเอามาจากสวนเก้า
ตอนนี้พี่แหม่ม อ๋องั้นมี
คือถ้าจะไปเอาก็เอาได้ที่สวนเก้าถ้าเดี๋ยวถ้าสมมติอยากจะได้นะคะก็
ไปขอที่สวนเก้าก็ได้
เดี๋ยว
ไปเข้าค่ายใช่ไหมคะไปเข้าค่ายช่วงวันที่
นี้ ถ้าไปเข้าค่ายสวนเก้าเนี่ยพี่แอมก็จะแบ่งให้ได้ เพราะว่าพี่แอมก็จะลงไปเก็บให้ได้ค่ะ
โอเค
แต่ที่สวนเก้ายังไม่ขึ้นเลยนะคะยังไม่ขึ้นกำลังฟักตัวฟัก
อ้าว มีสิ่งที่
นานมากเลยแต่ของพี่แอมเอามาจากสวนเก้าขึ้นแล้ว อาจจะเป็นที่น้ำด้วยนะคะไม่แน่ใจเหมือนกัน ค่ะ
อืม ค่ะ โอเคค่ะ
พอเห็นปุ๊บ ค่ะ
เดี๋ยวเรื่องเล่าจากสวนเดี๋ยวพี่แหม่มมาเล่าใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะพวกเราเห็นความพัฒนา
สาธุค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เห็นพัฒนาการของสวนพี่แหม่มไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะทางสวนป่านาบุญสามมีพี่น้องอีกไหมคะ ถ้ายังไม่มีเรามาที่
แล้วค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะออนเชิญค่ะ
ค่ะ ที่อาอัญชลีค่ะ ถ้าน้องสาวพร้อมนะคะน้องสาวก็บอกได้เลยนะคะเพราะว่าน้องสาวสะดวกทั้งวันวันนี้ถ้าพร้อมตอนไหนก็ค่อย เปิดไมค์นะคะ ตอนนี้ ไปที่คุณอาอัญชลีค่ะ